สวัสดีครับผมมันผิดกับ Channel feelthai YouTube ครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นพระนอนนะครับ แล้วก็เขาพ่อปู่ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นอ่าวน้อยครับ ก็เป็นหมู่บ้านประมงนะครับ ตำบลอ่าวน้อยอยู่ตรงกับวัดอ่าวน้อยครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าประมงพื้นบ้านนะ ผมจำไม่ผิดด้านนู้นจะมีสถานีรถไฟนะฮะ มันก็เคยนั่งผ่านผมไม่แน่ใจ แล้วก็วิวแถวนั้นก็สวยเหมือนกันครับ ทีนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับ นี่เรือ ประมงพื้นบ้านเขาไปหาปลาหาอะไรเงี้ยเข้ามาจอด ลำนี้เหมือนกำลังจะออกกัน ก็ประมาณเกือบเที่ยงฮะ วิวทะเลไทยสวยๆจากอ่าวไทยครับอันนี้อยู่ฝั่งอ่าวไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรือเขาจะติด เรือติด นะครับเพราะว่าน้ำลง ต้องค่อยๆขยับ โยกเรือให้ออกไปพ้น จากเลนนะฮะทราย ดูเหมือนจะออกมาได้ละ ภาพชีวิตผู้คนครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ